สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Premier Insider จะพาคุณไปอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เริ่มจากข่าวของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังเผชิญวิกฤตการบาดเจ็บที่หนักหน่วงของนักเตะ ก่อนศึกวันแดงเดือดที่จะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวเก่งที่ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส เพราะปัญหากล้ามเนื้อต้นขาทำให้อาร์เน่สล็อตต้องปรับแผนรับมือแบบเร่งด่วน นอกจากนี้อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูหลักยังมีอาการเจ็บที่ยังไม่หายสนิท ส่วนวัตารุเอนโดมิดฟิลด์ตัวรับก็โดนเคาะจนต้องเช็คฟิตอีกครั้ง ค่าตัวของโกนาเต้เองที่พุ่งสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ตอนนี้กลายเป็นภาระ เพราะการหายตัวไปของเขาอาจทำให้แนวรับลิเวอร์พูลรั่วไหลในเกมสำคัญสำคัญ ฟอร์มการเล่นของทีมตอนนี้ยังดูสั่นคลอน เพราะการขาดตัวหลักพวกนี้ แต่ข่าวดีคือฟลอเรียน เวิร์ตส์ดาวรุ่งค่าตัวร้อยล้านปอนด์ที่เพิ่งย้ายมา ได้รับการปกป้องจากเยอร์เกนคล็อปอดีตกุนซือที่บอกว่าเขาเป็นพรสวรรค์รุ่นเดียวในศตวรรษไม่ต้องกังวล แม้เวิร์ตส์จะยังปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้ไม่เต็มที่ แต่คล็อปเชื่อว่าเขาจะระเบิดฟอร์มได้ในไม่ช้า และยิ่งไปกว่านั้นลิเวอร์พูลยังได้อเล็กซานเดอร์อีซักค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลมาเสริมคม แต่ตอนนี้อีซักก็ต้องรอโอกาส เพราะทีมกำลังวุ่นวายกับอาการบาดเจ็บ
ข้ามมาที่อาร์เซนอลกันบ้างครับ ทีมปืนใหญ่กำลังหัวร้อนกับข่าวการบาดเจ็บของมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมที่ เอ็ม ซี แอล เจ็บหนัก จนคาดว่าจะหายไม่ทันหลังพักทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนี้ ชวดลงสนามอย่างน้อย เก้า นัดสำคัญทั้งลีกและยูโรปาทำให้มิเกลอาร์เตต้าต้องพึ่งเด็คแคลนไรซ์และจอร์จินโยมากขึ้น ฟอร์มโอเดการ์ดก่อนเจ็บนั้นแจ่มมาก ช่วยทีมทำแอสซิสต์ไป แปด ลูกในลีกฤดูกาลนี้ ค่าตัวเขาประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ แต่การขาดหายไปนี้อาจทำให้อาร์เซนอลเสียเปรียบในการลุ้นแชมป์ นอกจากนี้คายฮาเวิร์ตและกาเบรียลเจซุสก็ยังเจ็บยาวจนสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนเปียโรฮินฮาเปีย ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์เพิ่งหายเจ็บกล้ามเนื้อและพร้อมลงสนามดวลฟุลแฮมในวันที่ สิบแปด ตุลาคม โนนี่มาลูเอเก้ที่ยืมมาจากเชลซีก็เจ็บจนต้นพฤศจิกายน แต่ข่าวดีคือทีมกำลังมองหาวิกเตอร์ กิเออร์เคเรส กองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อมาเติมเต็มแนวรุก ฟอร์มทีมตอนนี้ยังแข็งแกร่ง แต่การบาดเจ็บพวกนี้ทำให้อาร์เตต้าต้องฉลาดในการ rotation มากขึ้น
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ไม่แพ้กันครับ รูเบน อมาริมกุนซือใหม่กำลังปรับทีม แต่ข่าวคอบี้เมนู มิดฟิลด์ดาวรุ่งค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์กำลังเป็นที่ฮือฮา เพราะเขากำลังพยายามสุดตัวเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้าไม่ได้ลงสนามบ่อย อมาริมอยากให้อยู่ต่อ แต่มีสโมสรจากอังกฤษ สเปน และอิตาลีสนใจยืมตัวในเดือนมกราคม ฟอร์มเมนูในฤดูกาลนี้ยังไม่คงที่เพราะทีมกำลังเปลี่ยนผ่าน นอกจากนี้ลิซานโดร มาร์ติเนสกองหลังค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์กำลังกลับมาซ้อมเต็มตัวสัปดาห์นี้ หวังท่านดวลไบรตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ข่าวการย้ายทีมยังมีเบนจามินเซชโคที่เริ่มตัวจริงให้สโลวีเนีย และไบรอันเอมเบโมที่ลงเต็มแมตช์ให้แคเมรูน ส่วนเลนนี่โยโรเล่นครึ่งนัดให้ทีมชาติก่อน ยี่สิบเอ็ด ปีฝรั่งเศส ทีมกำลังมองอดัมวอร์ทันจากคริสตัลพาเลสค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่พาเลสไม่ยอมขายตอนนี้ และยังสนโจเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ที่กำลังหงุดหงิดเรื่องเวลาเล่น ค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฟอร์มทีมยูไนเต็ดตอนนี้กลางๆ แต่อมอริมเชื่อว่าการเสริมทัพแบบนี้จะทำให้ทีมกลับมาแข็งแกร่ง
มาดูเชลซีกันต่อครับ เอนโซ มาเรสกากำลังยิ้มได้เพราะวิกฤตแนวรับเริ่มคลี่คลายก่อนดวลนอตติงแฮมฟอเรสต์ เอนโซ เฟอร์นันเดสและโมยเซส ไคเซโด มิดฟิลด์คู่กลางค่าตัวรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ พร้อมลงตัวจริงหลังหายเจ็บ แต่รีสเจมส์ยังต้องรออีกนาน เลวีโควิลกลับมาซ้อมได้แล้ว และมาโลกุสโตก็ฟิตเต็มที่ ฟอร์มทีมตอนนี้ดีขึ้นหลังชนะเบนฟิก้าในแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่งศูนย์ แต่ข่าวใหญ่คือสโมสรปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดสำหรับทั้งสองมิดฟิลด์นี้ เพราะมองว่าเป็นแกนหลักระยะยาว ค่าตัวพวกเขายังพุ่งสูงเพราะสัญญายาวถึง สองพันสามสิบเอ็ด และ สองพันสามสิบ ตามลำดับ การย้ายทีมยังมีข่าวเข้าเก่าอย่างแอนโทนีที่กลับมาฟอร์มดีหลังยืมตัวที่เบติสทำ สิบสี่ แอสซิสต์ครึ่งฤดูกาล แต่ตอนนี้ทีมโฟกัสที่การรักษาสตาร์เอาไว้
นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังมีปัญหาใหญ่ครับ โอลาไอนาแบ็คขวาค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ต้องพัก สอง เดือนหลังผ่าตัด แต่ดักลาส ลุยส์ และมูริโรหายเจ็บกลับมาซ้อมบนหญ้าแล้ว ส่วนโอลิกซานเดอร์ ซินเชนโกที่ยืมมาจากอาร์เซนอลหาย groin strain แล้ว พร้อมลง ฟอร์มทีมตอนนี้กลางค่อนล่างในตาราง แต่แองโพสเตโกกลูกุนซือกำลังถูกกดดันหนัก มีข่าวลือว่าชอนไดช์จากเอเวอร์ตันอาจมาแทนถ้าผลงานไม่ดีขึ้น ค่าตัวไอนาที่หายไปทำให้แนวรับอ่อนแอ แต่ข่าวผู้จัดการทีมยังมีแจ็ควิลแชร์ที่ถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยคริสพาเวลที่ลูตันทาวน์หลังจากเคยเป็นสตาร์พรีเมียร์ลีก ฟอร์มวิลแชร์ในบทบาทใหม่นี้น่าจับตา เพราะเขามีประสบการณ์จากอาร์เซนอล
คริสตัลพาเลสเองก็วุ่นวายครับ อดัมวอร์ทัน มิดฟิลด์ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์กำลังถูกทีมใหญ่หลายทีมจ้อง แต่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือกำลังคุยต่อสัญญากับสโมสร เพราะสัญญาเดิมหมดสิ้นฤดูกาลนี้ ฟอร์มวอร์ทันในลีกนี้ดีมากช่วยทีมทำ ห้า แอสซิสต์แต่พาเลสเตรียมรับมือกับการเสียตัวหลักด้วยการมองหานักเตะใหม่ ค่าตัวกลาสเนอร์เองที่พุ่งเพราะพาทีมชนะต่อเนื่อง การย้ายทีมยังมีข่าวเก่าอย่างริสเนลสันจากอาร์เซนอลที่ยืมไปเบรนท์ฟอร์ด
เอเวอร์ตันมีข่าวดีครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ตกลงสัญญาใหม่ระยะยาวแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยและได้รับการอนุมัติจากฝั่งนักเตะ ฟอร์มพิกฟอร์ดในฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยม เซฟไป สิบสอง ลูกในลีก แต่ทีมยังลุ้นหนีตกชั้น เพราะชอนไดส์กำลังถูกจับตาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่าตัวพิกฟอร์ดที่คงที่ช่วยให้ทีมมั่นใจในแนวรับ
ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ภายใต้โทมัสแฟรงค์กำลังทำผลงานดีอันดับ สาม ในลีก ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มทีมยิงเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อนัด ดีกว่าโพสเทโคกลู สมัยก่อน แต่โดมินิกโซลันเคกองหน้าหลักค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์เจ็บยาว ทำให้ขาดจุดศูนย์ถ่วง อีฟบิชูมาก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา ทีมกำลังมองซามู อาเกโฮวาจากปอร์โต ค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อมาเสริมแนวรุก
ข่าวสโมสรอื่น ๆ ครับ นิวคาสเซิลแต่งตั้งอดีตผู้อำนวยการ Sporting Director จาก Nottingham Forest มาช่วยเรื่องการย้ายทีม โยแอนวิสซ่าค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ที่เพิ่งย้ายมาเจ็บหนักอาจช่วยลงถึงพฤศจิกายน แต่ทีมตัดสินใจไม่ยืมนักเตะใหม่ เพราะโฟกัสฤดูกาลนี้ เวสต์แฮมมีลูอิส กุยาเม่เจ็บไหล่ แต่คนอื่น ๆ ฟิตหมด แจ็คฮินเชลวูดและคาร์ลอส เบลเลบาที่ไบรตันหายเจ็บพร้อมลงดวลเอเวอร์ตัน เจนเซนซีลด์ที่ซันเดอร์แลนด์ฟิตแล้ว เอ็กเซลตูอันเซเบ้ที่เบอร์ลี่กลับมาซ้อมได้
ข่าวการย้ายทีมโดยรวม สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ค่าตัวนักเตะพุ่งสูงสุดคือลิเวอร์พูลเพิ่มกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ในปีเดียว แต่แมนยูไนเต็ดตกต่ำเพราะฟอร์มไม่ดี การใช้จ่ายในตลาดปีนี้ทะลุสถิติ โดยลิเวอร์พูลได้เวิร์ส หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ อาร์เซนอลได้โจเคเรส แปดสิบห้า ล้านปอนด์ เชลซีได้ดอนนารุมาจากเปเอสเชค่าตัวมหาศาลแต่สไตล์เซฟโจมตีอาจไม่เข้ากับเป๊ปที่แมนซิตี้ที่กำลังเซ็นเขาเหมือนกัน นอกเหนือจากนี้มีข่าวยูเอฟ่าเปลี่ยนกฎเจ้าของสโมสร ที่อาจทำให้สโมสรพรีเมียร์ลีกบางแห่งโกรธเพราะกระทบยูโรปา และเครกเบลลามี่แนะเบนเดวิสจากท็อตแนมว่าจะเป็นกุนซือชั้นนำในอนาคต ส่วนข่าวนอกสนาม Sky Sports รายงานว่านักเตะอังกฤษหลายคนกำลังแข่งขันกัน เพื่อติดทีมชาติบอลโลก เพราะเวลาลงสนามจำกัด และมีข่าวเก่าแต่ยังร้อนแรงอย่างเควินเดบรอยที่ย้ายจากแมนซิตี้ไปทีมใหม่ สิ้นยุคหนึ่งของพรีเมียร์ลีกจริง ๆ ครับ และนี่คือสรุปข่าวล่าสุดครับ ฝากติดตาม Premier Insider ทางช่อง Singora บน YouTube Dailymotion X Twitter Facebook Page Singora ด้วยนะครับ รวมถึงฝากกดไลค์แชร์และกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดสรุปข่าวพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ขอขอบคุณบริษัทไทยอีโคเฮิร์บส์จำกัด ผู้ผลิตแปรรูปและส่งออกสินค้าเกษตรคุณภาพสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์มันและทีมงาน Premier Insider ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ